อีกท่านหนึ่งเนี่ยชื่อเป็นคนไทยนะครับชื่อกรกฎมีเคยได้ยินไหมมีใครเคยเห็นไหมครับ เขาเคยออกรายการ VIP นะครับเรื่องราวของเขาเนี่ยผมว่าเป็น Social Enterprise มากเลย นะฮะ เขาเริ่มจาก เขาเป็นเด็ก เรียนปริญญาโทที่ศิลปากรนะครับเรียนวิชา Sculpture เป็น artist เลย นะฮะแล้วก็ที่บ้านเนี่ยมีคุณปู่ที่ใช้ไม้ไผ่มาทำโครงว่าวเป็นงานอดิเรก แล้วตอนทำ thesis ที่ศิลปากรเนี่ยเขาต้องการเอาตรงเนี้ยมาทำเป็น sculpture ไม้ไผ่ นะครับทำไมทำมาก็เริ่มเนี่ยศึกษาเรื่อง know how เทคนิคต่างๆจากคุณปู่ ทำเป็นโคมไฟก่อนนะครับดันจากโคมไฟ นะครับออกมาไปออกงาน big งานแฟร์ต่างชาติชอบมากเลยเพราะว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านมีกลิ่นอายความเป็น local แล้วก็มีการสานที่ไม่เหมือนใครไม่เหมือนญี่ปุ่นไม่เหมือนฟิลิปปินส์ไม่เหมือนแถวๆนี้นะฮะ แล้วก็แต่สักพักหนึ่งเนี่ย มี โรงแรมรีสอร์ทเริ่มติดต่อมาบอกโคมไฟไม่เอาอ่ะอยากได้เป็น sculpture ใหญ่ๆติดผนัง หรือว่าแขวนอยู่เหนือร้านอาหารใหญ่ๆ คราวนี้แหละครับเป็นเรื่องเลย จากโคมไฟอันละขายประมาณ 1,500 ถึงประมาณ 8,000 บาท sculpture พวกนี้นะครับ มีตั้งแต่ 300,000 จนถึง 5 ล้านบาท จากเดิมคนงานที่มีอยู่ 8 คนทำโคมไฟนะฮะตอนนี้มีประมาณเกือบ150 คน แต่ที่ดีกว่านั้นเนี่ยคือเขาเนี่ย ไปชักจูงให้เด็กแว้นเด็กสกอยนะครับลูกประมงทั้งหลายที่แบบเกเรทั้งหลายเนี่ยบอกเฮ้ยเอ็งมาทำงานหน่อยไหมดีกว่าไปขับบึ้นบึ้นบึ้นเนี่ย นะมีเงินมีทองเนี่ย คือเขาสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนเขาเนี่ยนะครับเป็นร้อยคน จากตรงนี้นะครับทุกคนคือเลิกซนเลิกเกเร อีกอันหนึ่งเป็นงานของผมเองนะฮะซึ่งจริงๆแล้วผมไม่เคยอยากจะคิดว่ามันจะไปเกี่ยวอะไรกับที่เป็นโซเชียลเนี่ยครับแต่ว่า ตอนที่เราทำเนี่ยด้วยเนื้องานมันผมว่า มันก็ใช่ระดับหนึ่งนะครับอันนี้เป็นแบรนด์ของโยธกานะครับเป็นบริษัท อันหนึ่งที่มีชื่อเสียงทำเฟอร์นิเจอร์ผักตบชวานะครับเขาพยายามที่จะต้องการหาวัสดุธรรมชาติใหม่ๆเพื่อที่จะมาเสริมลายผักตบชวาของเขานะครับแล้วเขารู้จักกับโรงงานทำกระดาษสับปะรดที่สุราษฎร์ธานี นะฮะ เขาก็เลยดึงผมเข้าเป็นร่วมในทีมนะครับให้ช่วยวิจัยเรื่องวัสดุหรือว่าเทคนิคต่างๆคือผมก็บอกเลยว่าพี่งั้นเดี๋ยวผมขอลงไปที่ฟาร์มสับปะรดหน่อยไหมเพราะว่าผมไม่เคยเห็นสับปะรดเลย คือถ้าไม่เคยเห็นไม่รู้จักเนี่ยทำงานไม่ได้ไอเดียไม่ออก ก็ลงไปสุราษฎร์เลยนะครับขับรถตู้กันไปดูฟาร์มสับปะรดดูว่าเขาเก็บเกี่ยวออกไปแล้วเขาเอาไปมาทำเป็นเยื่อเอามาทำเป็นกระดาษยังไงนะฮะ จนกระทั่งได้ไอเดียออกมาแล้วว่ากระดาษมันสับปะรดมันเหนียวกว่ากระดาษสานะครับสีที่ทำจากโรงงานกระดาษเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ทนนะครับแล้วก็สามารถทำสีอะไรก็ได้ สุดท้ายก็เอามา ออกแบบนะครับโดยเน้นให้เห็นกระดาษเยอะๆนะฮะ ตอนที่ launch ออกมานะครับก็ ได้รับความสนใจมากเพราะว่ามันเป็นเฟอร์นิเจอร์กระดาษอันแรกๆของประเทศแล้วก็ถ้าเป็นจากสับปะรดเนี่ยน่าจะเป็นอันแรกของโลก นะฮะ พอผ่านไปประมาณสักปีกว่าๆผม นั่งรถกลับไปเยี่ยม นะครับคุณลุงคุณป้าที่เป็นคน supply ตัวใบสับปะรดเนี่ย ให้กับโรงงานทำกระดาษ ผมกลับไปเยี่ยมตั้งแต่ตัวต้นน้ำเลยบอกเป็นไงบ้างลุงเป็นไงบ้างลุงบอกไม่เอาแล้วไม่อยากทำแล้วบอกทำไมอ่ะ ได้เงินไม่ดีเหรอเนี่ยเพราะว่าเก้าอี้ผมก็ขายดีนะฮะมันก็ขายได้เรื่อยๆผมไปเช็คยอดตลอดเวลา บอกเอ้ยลุงเก้าอี้มันก็ขายดีนะลุงน่าจะนั่นบอกมันดีเกินไป ส่งปลูกไม่พอปลูกไม่ทัน ส่งวัตถุดิบให้กับโรงงานกระดาษไม่ทัน พอถามโรงงานกระดาษโรงงานกระดาษบอก ไม่ไหวแล้วจะเลิกทำเหมือนกันเพราะว่าทำไม่ทัน เก้าอี้ผม1ตัวนะครับใช้กระดาษ 3,000 แผ่น ถ้าเทียบกับธุรกิจกระดาษสับปะรดที่เขาเคยทำมาขายเป็น stationery หน้าปกสมุดเนี่ยนะครับ โอ้โหมันเรียกว่าผลิตขึ้นมาประมาณ1,000 เท่าอะฮะ และที่สำคัญคือโรงงานอันนี้นะครับเป็นโรงงานที่ได้รางวัลธรรมาภิบาล ซึ่งหมายความว่า treat คนงานนะครับดีมีคุณธรรมนะครับเลี้ยงดูทุกคนดีหมด นะฮะทุกคนที่เกี่ยวข้องชาวบ้านที่มาช่วยทำเฟอร์นิเจอร์พวกนี้ นะฮะ ก็จบนะครับเวลาหมดพอดีนะครับผมหวังว่าหลังจากอันนี้เนี่ยทุกคนคงจะได้หลักการในการที่จะไป สร้างสรรค์ไอเดีย นะครับคิดนอกกรอบนะครับความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นนะฮะขอบคุณมากครับ
มีคำถามหรือเปล่าคะ ด้านล่างมีคำถามไหมคะ
มีคำถามไหมฮะ อาจจะยกตัวอย่างสินค้าตัวเองก็ได้ครับหรือว่ามีอะไรที่ยังคิดไม่ตกเกี่ยวกับทางด้านสินค้าหรือการออกแบบ ครับ
เป็นนาทีทองแล้วนะคะเนี่ย
เมื่อกี้นิดนึงนะฮะเรื่องแบบไอ้ความต้องการ5ขั้นตอนของมนุษย์นะฮะสงสัยว่าระดับ4กับระดับ5ต่างกันยังไง
ครับ ระดับ4ระดับ5เหรอฮะ
ใช่ครับเออ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
Psychological เนี่ยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมีอย่างเช่น self esteem คือ ความเหมือนกับว่าความ เชื่อมั่นในตัวเองนะฮะ การได้รับคำชมการได้รับการยอมรับนะครับการรู้สึกถึงการมีอำนาจ คือ มันต่างกันนิดนึงนะฮะ ตัว psychological เนี่ย เหมือนกับว่าสินค้าเราเนี่ย อาจจะทำให้เขารู้สึกว่า เขาถือแล้วเขาดูดี ดูเท่ เหมือน iPhone นะฮะ แต่ก่อนเนี่ยใช้โดยดีไซเนอร์อย่างเดียวนะครับ วิศวกรไม่สนใจเลย นะครับ เดี๋ยวนี้วิศวกรแม่ค้าวินมอเตอร์ไซค์ผมเห็นมีหมด พอเขาถือเขารู้สึกว่าเฮ้ย เท่ว่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยคือพลังของสินค้าในแง่นี้ ทางด้าน psychological คือจิตวิทยา แต่ว่า spiritual อย่างที่ผมบอกเรื่องหลุยส์วิตตองอะครับ คือมันเกินยิ่งกว่านั้นแล้วมันเหมือนศาสนาแล้วฮะ มันเหมือนเขาเหมือนนิกายแล้วครับว่าเกิดมาชาตินึงเนี่ย เราต้องมีสินค้าแบรนด์เนี้ย คือนึกออกไหมฮะ มันแบบมันสูงที่สุดละ เหมือนกับว่า คนสมมติเรามีตังค์เงี้ย ชีวิตหนึ่งต้องขับเบนซ์ ไม่สนเป็นรุ่นไหนอ่ะ ขอซื้อเบนซ์คันหนึ่ง นะครับ
ในเรื่องของเทคนิคที่อาจารย์ให้ไว้ตอนช่วงต้นเนี่ยมีเทคนิคไหนที่จะแนะนำเป็นพิเศษไหมคะ ที่สามารถหยิบจับมาใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
ผมคือต้องดูว่าบริษัทเนี่ยจะคือใครเป็นคนใช้ เพราะอย่างที่ผมบอกคือเทคนิคเหล่านี้ผมใช้ในการสอนออกแบบ แต่ถ้าผู้ประกอบการบางท่านไม่มี background เรื่องออกแบบเลยเนี่ย อาจจะยากนิดนึง แต่จริงๆแล้วมันใช้ได้กับทุกสาขานะฮะ อย่างตัวจริงๆ อย่างตัว Scamper ก็ work ครับ สามารถที่จะเอามาใช้สมมติ เราคิดตามตรงนั้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ไอเดียเราออกมาหลากหลายมาก อย่าเพิ่งไปงงนะครับว่าไอเดียนี้มันเกี่ยวอะไรกับสินค้าเราเนี่ย นะฮะเดี๋ยวมันจะมีหนทางไปเกี่ยวมันเอง นะครับ ถ้าเรารู้จักหยิบรู้จักเอามาประติดประต่อกัน นะฮะคือนวัตกรรมเนี่ย innovation เนี่ยนะครับ ผมลืมบอกไปครับ ตัวกระดาษสับปะรดผมเนี่ย ผมต่อยอดไอเดียขึ้นมาอีก ด้วยการไป ร่วมมือกับทางด้านศูนย์นวัตกรรม นะครับ เอาสเปรย์ที่เป็นนาโนเทคโนโลยีเนี่ยมาพ่นลงในกระดาษ เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าเวลานั่งเนี่ย เวลาเสียดสีกับกระดาษปุ๊บเนี่ยไอ้แคปซูลเล็กๆที่มันเคลือบมองไม่เห็นนะครับ ที่เคลือบบนกระดาษมันจะแต่งตัวออกทำให้มีกลิ่นออกมานะครับ จะมีกลิ่นลาเวนเดอร์ กลิ่นใบเตย กลิ่นอะไรพวกนี้ คือเป็นการสร้างสรรค์ขึ้นมาอีก ลูกค้านั่งเสร็จปุ๊บถูไปถูมาเอ้ยมีกลิ่นอะไรขึ้นมา คือการนวัตกรรมมาต่อยอด ซึ่ง นวัตกรรมคืออะไรครับ คือสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ที่เราต้องเอามาใช้เนี่ย หรือว่าบางทีมันเป็นสิ่งที่สร้างการโต้เถียงเกิดขึ้น อย่าไปกลัวมันครับ คือไอเดียเราถ้าเรามันใหม่มากเนี่ย มันต้องมีคนไม่เห็นด้วยแน่นอน แต่เราจะต้องพิสูจมันว่ามัน work ด้วยการมานั่ง checklist เราอะนะครับ เราต้องมี factor อื่นด้วยอย่างเช่นเรื่องการตลาด เรื่องฟังก์ชัน เรื่อง psychology เนี่ยว่าไอเดียนี้มันตอบโจทย์ไหม ไม่ใช่เรา โหแหกกฎอย่างเดียวเลย นะฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆนี่อาจจะต้องเป็นคนที่ต้องสังเกตช่างสังเกตด้วยหยิบจับนู่นนี่มาใช้ได้แล้วก็ต่อยอดไอเดียไปได้เรื่อย
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ วันนี้ต้อง ขอบคุณอย่างยิ่งค่ะอาจารย์ภัทรพล จันทร์คำค่ะ
ขอบคุณครับ